ประเด็นร้อนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ตั้งคณะที่ปรึกษาขึ้นมาเพื่อศึกษาประเด็นที่จะนำเสนอให้ สภาหรือให้ สภาร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาในประเด็นที่สมควรที่จะแก้ไข ขณะนี้ผมอยู่กับท่านประวิช รัตนเพียรผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งจะมาตอบโจทย์ในขณะนี้ว่า เรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินจะต้องศึกษาและส่งให้กับสภาร่างรัฐธรรมนูญมีประเด็นอะไรบ้างที่จะต้องรับฟังจากคณะที่ปรึกษาก่อนแล้วจะมาพิจารณาร่วมกัน ทราบว่าคณะที่ปรึกษาที่ผู้ตรวจการแผ่นดินตั้งขึ้น10ท่านก็กำลังประชุมกันอย่างขมักเขม้น วันที่27นี้มีข่าวว่าจะสรุปประเด็นและพอที่จะให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนี้สามารถ นำเสนอไปที่สภาทันขนาดนั้นไหมฮะท่านครับ
ยังครับ ที่ปรึกษาทั้ง10ท่านเนี่ยกำลังทำหน้าที่ ที่จะดูทั้งหมดนะครับของรัฐธรรมนูญเพราะว่าเราได้เรียนเชิญท่านมาเนี่ยเพื่อจะขอ
ครับ
ข้อเท็จจริง
ครับ
ข้อคิดเห็นที่เป็นวิชาการนะครับ
ครับ
จากท่านเพื่อที่เราจะได้นำเสนอต่อสังคมตามรัฐธรรมนูญมาตรา 244 เพื่อจะชี้ว่ามีประเด็นไหนบ้างที่จำเป็น
ครับ
ที่จะต้องแก้ไขที่เราเห็นว่าจำเป็น
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการคนละอันกับทางซีกการเมืองนะครับซีกการเมืองเนี่ยเขาเดินหน้าตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ
รัฐสภา
ครับ
นะครับเพื่อจะพิจารณา
เพื่อจะไปหาสสร
ใช่ครับ
ครับ
ทิศทางออกไปทำนองนั้นนะครับเพราะร่างทั้งหลายที่รับหลักการกันไปเป็นอย่างนั้นกรรมาธิการก็เดินหน้าไปอยู่
ใช่ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยไม่ได้ทำตามนั้นครับ
ลงไปในเนื้อเลย
ครับเราลงไปที่เนื้อรัฐธรรมนูญเพื่อจะขอสัก10ท่านขอความเห็นท่านและไม่ขอมติครับ
ครับ ครับ
ท่านคิดเห็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรเราจะมาวางบนโต๊ะทั้งหมดครับ
10ท่านที่ศึกษาประเด็นต่างๆเนี่ย ถกเถียงกัน
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย มาให้ท่านและท่านอีกกรรมการอีก
ใช่ครับ ครับ
ท่านและอีก3ท่านอีก2ท่านรวมถึงท่านด้วยเนี่ย
ครับ
มาคุยกัน
ครับ
ว่าจะเห็นด้วยกับที่ปรึกษานี้ด้วยหรือเปล่า
ครับจริงๆแล้วไม่ใช่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรอกครับเพราะเรา เคารพท่านอยู่แล้วในความคิดนะครับ
ครับ
แต่จริงๆก็คือต้องพิจารณาว่าเราจะนำเสนอไปทางไหน และเสนอเรื่องอะไรบ้างไปที่คนที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้นะครับก็คงต้องคิดเหมือนกันว่าเราจะเสนอสภาหรือมาเสนอสื่อมวลชน
ครับ ครับ
เสนอในฟอรัมที่เป็นนักวิชาการดี แต่วันนี้ เราก็เห็นอันหนึ่งนะครับเพราะเขาตั้งทำงานกันอยู่
ครับ ครับ
คือทางที่การเมืองเนี่ยเขาทำเรื่องของการเตรียมจะแก้รัฐธรรมนูญอยู่
ครับ
เราก็คงจะต้องให้เขาได้เห็น ว่าข้อเท็จจริงหรือแนวความคิดของคนที่อยู่ใน แวดวงของรัฐธรรมนูญเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย
ครับ
นะครับเขาคิดอย่างไร พอเขาวางไว้นะครับก็จะได้เห็นนะครับว่า
ครับ
ถ้ากำหนดอย่างนี้เข้า
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นกำหนดอย่างนี้หรือเอาอันนี้ออกแล้วข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ถ้าแต่ก่อนนี้เราเคยกำหนดเรื่องนี้ไว้แล้วในอดีต
ฮะ
แล้วมันเสียหายหรือว่ามันเกิดข้อขัดข้องต่อมาปฏิบัติไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับถ้าท่านหยิบยกมาให้เห็นได้ท่านก็พร้อมจะช่วยชี้ทางให้
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนสสรในอนาคตถ้าจะเกิดขึ้นนะครับหรือว่าคณะกรรมาธิการจะหยิบไปจะเชื่อหรือไม่
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นอำนาจอีกเรื่องนึงครับ
เกรงไหมว่าคำสิ่งที่ผู้ตรวจการส่งเข้าไปแล้วเนี่ย จะหยิบไปใช้ในบางประเด็นที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ครับ
จากนี้จะทำยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามั่นใจนะครับว่าแนวความคิดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ปรุงแต่ง
ครับ ครับ
นะครับเป็นแนวความคิดที่ไม่ต้องการข้อสรุป
ครับ
มีทั้งบวกทั้งลบอยู่ในตัวของตัวเองนะครับ สุดแท้แต่ใครจะไปใช้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการเรียกจ้างคนไปศึกษาอะไรกันอีก
ครับ
ถ้าอันนี้คือพื้นฐานของเราที่จะนำเสนอส่งไป
ครับ
อย่างนี้เรามั่นใจครับว่าเรายืนตัวตรงพอ
อืม
นะครับใครจะหยิบไปใช้คนนั้นต้องรับผิดชอบเอง
ครับ
นะครับเพราะอันนี้คือข้อเท็จจริงซึ่งไม่ได้มีเฉพาะให้ท่าน
อืม
แต่สาธารณชนรับทราบด้วย
ครับ
ว่าข้อคิดเหล่านี้ท่าน ปรมาจารย์ทั้ง10ท่านนี้ท่านคิดอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจสำคัญครับที่ว่า เวลาไปขอท่านก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ไม่ได้ไปร่างรัฐธรรมนูญแข่งกับใครนะครับแล้วก็ไม่ทำงานการเมืองด้วย
อืม อืม
ขออย่างเดียวว่าท่านช่วยชี้ให้ทีว่ามีประเด็นไหนบ้างที่ท่านศึกษาติดตามกันมาอยู่เนี่ย
ครับ
จำเป็นต้องแก้ไขก็ขอให้เสนอตามนั้นครับ
ดูเหมือนว่า10ท่านนี้จะมาช่วยผู้ตรวจการแผ่นดินเหมือนกันนะเพราะผู้ตรวจการแผ่นดินก็ศึกษาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไว้ฉบับหนึ่ง
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไง
ครับแล้ว
ไม่รู้จะ เอาไปมอบให้ใครมอบให้สื่อก็ไม่รู้ให้สภาก็ไม่รู้แต่ว่าบังเอิญช่วงนี้
ครับ เพื่อต้องชี้ประเด็นด้วยนะครับว่าอะไรจำเป็น
ฮะ
แล้วข้อคิดเห็นนั้นที่เราสรุปมาเนี่ยนะครับ
ครับ
จากการที่เราไปศึกษาที่วุฒิสภาท่านศึกษาไว้
ครับ
สภาผู้แทนศึกษาไว้สภาพระปกเกล้าศึกษาไว้หรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆใครทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรไว้เนี่ย
อืม ครับ
เราโค้ดไว้หมดนะครับ
อืม
เรามีที่มาที่ไปอ้างอิงหมด เป็นแต่เพียงว่า เวลาจะหยิบเรื่องสำคัญเนี่ยใครจะหยิบได้ดีเท่ากับ10ท่านนี้
ครับในที่นี้ไม่ได้ว่าไอ้สิ่งที่ผู้ตรวจการแผ่นดินศึกษาเอาไว้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่า10ท่านนี้จะหยิบเอามาทั้งหมด
ไม่ใช่ครับ
เป็นบางประเด็น
ใช่ครับ
และก็บางประเด็นก็อาจจะต้องศึกษา10ท่านดูกันแล้วเนี่ยท่านก็เห็นว่ามันน่าจะมีเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับ
ส่งเข้ามา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
และคิดว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยคิดว่าเวลาที่น่าจะส่งไปที่สภาได้ประมาณช่วงไหนฮะ
ถ้าท่านประชุมแล้วมีความเห็นสรุปมานะครับและเป็นตอนๆแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นนะครับ
อืม ครับ
เราก็น่าที่จะพิจารณาและทยอยส่งไปได้
ครับ
ในกรณีที่ทางรัฐสภาซึ่งกำลังทำงานนี้อยู่นะครับแต่เราก็จะดูตรงนั้นได้แต่ว่า
ครับ อืม
เนื่องจากว่าทั้ง10ท่านเนี่ยนะครับไม่ได้หยิบเรียงมาตรา
ครับ
มาตกแต่งเขียนและต่อหรือก็แก้อะไรก็ไม่มีคำที่ต้องมาประดิษฐ์ประดอยสำนวนทั้งหลายนะครับเพื่อให้เป็นสำนวนทางกฎหมายแต่ท่านจะหยิบเนื้อหามาและชี้แนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยผมคิดว่าท่านทำได้เร็วเพราะท่านเป็นผู้รู้และท่านไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญใหม่ในครั้งนี้นะครับท่านอยู่ในสมองหมดแล้ว
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
เวลาประชุมกันเนี่ยครับทวนความ ได้ความรู้มาก
ครับ
ในแง่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆเนี่ยนะครับเพราะทั้ง10ท่านเนี่ยผมยืนยันว่าทรงภูมิความรู้ในเรื่องนี้
ครับ ครับ
และท่านก็มาทำให้เพราะเราไม่ได้ร่างแข่งกับใครจริงๆครับ
เป็นห่วงไหมการแก้รัฐธรรมนูญอาจจะนำมาสู่ความขัดแย้งนำมาสู่ประเด็นที่อาจจะทำให้บ้านเมืองมันกลับมาสู่ความวุ่นวายอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าประเด็นที่จะแก้ไขทั้งหลาย มีข้อเท็จจริงวางอยู่บนโต๊ะให้คนเห็นได้
ครับ
และในปัจจุบันนี้ผู้คนรอบสังคมนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชน ทางหอการค้ากลุ่มสภาวิชาชีพต่างๆเนี่ย
ครับ
เฝ้ามองกันอย่างชัดเจนเลยครับว่าเอ๊ะใครจะขยับเรื่องอะไรแนวความคิดเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วเวลานี้ วันต่อวันเลยนะครับก็เห็นความคืบหน้าในเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆในแนวความคิด
ครับ
ถ้าทุกคนเฝ้ามองอย่างนี้ผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญก็ยังอยู่ในกรอบ ในกฎในเกณฑ์นะครับ
ครับ
ว่ามันจะเดินหน้าไปได้เพื่อเป็นเจตจำนงของประเทศ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ทั้งหมดเป็นไปตามกระแส
อืม
นะครับเหมือนตอนเริ่มต้น หลายเดือนมาแล้วซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับ อืม
เอา50คืนไปเอา40คืนมาถ้าเป็นอะไรในลักษณะนั้นเนี่ยอันนั้นก็อาจจะสร้างความกังวลได้ครับแต่ว่าวันนี้ดีขึ้น
ครับ จัด สิ่งนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินจะ บอกไปด้วยไหม ในการนำเสนอไปที่สภา ความห่วงใยของท่านตรงนี้
ความห่วงใยนะคงไม่ต้องเสนอไปอย่างนั้นหรอกครับเป็นแต่เพียงว่าข้อเท็จจริงที่เราจะเสนอไป
ครับ ครับ
แต่ว่าบางอันเนี่ยนะครับต้องอาจจะต้องชี้ให้เห็นในแง่ของกำหนดเวลาบ้างนะครับเพราะอย่างเมื่อวานนี้มีการประชุมกัน
ครับ
แล้วก็ท่านคงจะต้องมาทวนของท่านก่อนนะครับท่านประชุมอีกครั้งก็วันพุธต่อไป
ครับ
นะครับส่วนผู้ตรวจการแผ่นดินเราจะประชุมอังคารที่27เพราะฉะนั้นวันอังคารที่27เนี่ยอาจจะยังไม่มีข้อสรุปเสนอไปทางไหนหรอกครับแต่ว่าวัน
ครับ ครับ
เมื่อท่านสรุปเสนอมาเมื่อไหร่
ครับ
เราก็จะเตรียมส่งไปครับ
ครับสิ่งที่ท่านประวิตร รัตนเพียร ให้มุมมองช่วงท้ายเมื่อสักครู่ว่ารัฐธรรมนูญถ้าเลือกหยิบเป็นไปตามกระแสเมื่อตอนต้นที่ต้องการจะแก้ไขนั้นอาจจะนำมาซึ่งสิ่งที่ทุกคนนั้นเป็นห่วงเป็นใยดังนั้นก็หวังว่าข้อเสนอของผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะส่งไปที่สภาจะเป็นช่องทางหนึ่งของการชี้แนะทางออกของปัญหาบ้านเมืองโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ